สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรากำลังจะไปไหน
เรากำลังจะไปถ้ำเดือนถ้ำดาวไปไต่เขากัน
ไปเขาอะไรนะ
ไต่เขาหินปูน
ชื่ออะไรนะ ล่องเรือตาหมื่น
อ๋อเหรอไม่รู้ล่องเรือตาหมื่น
ไอเด็กฉี่ราดแน่นอน
เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะฉี่ราดมาดูกัน
นี่เป็นเส้นทางตอนเริ่มต้นของเรานะครับ
นั่นคือธงที่เราจะไป
ยอดเขาตรงนู้น ตอนนี้เราอยู่กับพานบีม
อยู่กับพันบีม
ผู้นำทางของเราวันนี้ และเยคนนี้นะครับ ฉี่ราดแน่นอน <laughs> ใช่ โอ๊ย
วันนี้เรามีผู้ร่วมทริปทั้งหมด6คน
ใช่ รวมเราด้วยใช่ไหม
ใช่
สนุกแน่นอน สนุกแน่ไหมครับพันบีม
สนุกครับพี่เพราะก็มีแคมปิ้งขึ้นไปรอข้างบนแล้วพี่
อ๋อมีแคมปิ้งแล้ว
ใช่ครับผม เราเพิ่งขึ้นไป
มีทีมแคมป์เมื่อวาน เด็กมาบรรยายแล้ว
เราถึงยอดแล้วนะคะ
ไม่ใช่
ถึงทางเข้าแล้วอยู่ในนู้น
ไป
ตามมา เขายังไม่ให้ไป
ขณะนี้เวลา บ่าย 3:30 เริ่มปีนแล้ว
พี่มือบังกล้องเปล่า
<laughs> ไม่บาง
เอา
3:30ใช่ไหมเด็ก
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
รีบถ่ายนะคะ
เดี๋ยวจะไม่มีแรงถ่ายใช่ไหมครับ
น่าจะเปลี่ยนสีด้วย
เดี๋ยวนะ
ดูค่ะบางคนแบบเหนื่อยจะไม่อยากจะควักกล้องออกมาถ่าย
<laughs> เด็กหันมาเร็ว
เดี๋ยวนะเอาขาไว้ตรงไหนขาไว้ตรงไหนเนี่ย
ไม่กดได้เลย
เอาขึ้นมาสิ ขึ้นไปเลย
ยิ่งกว่านี้ค่ะ ค่อยๆไป วันนี้ถึงค่ะ
ลิมิตอยู่ที่เที่ยงคืน
ใช่ค่ะ
อุ้ย เออ
เสร็จแล้ว
มันชัดไหมอะ มาเร็ว มาเร็ว ทางนี้แล้วกัน
หลังจากปีนมา10 นาที 10 นาทีนะ
หรอ
เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย
<laughs> อะไรพูดแค่นี้เหรอ พูดเยอะๆหน่อยดิ
ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายพี่ๆค่ะ
ทำหน้าสวยๆ ออกกล้องก็ทำหน้าสวยๆ ถ่ายติ๊กด้วย ไม่ค่อยชอบออกกล้องเท่าไหร่
เดี๋ยวดูหินก่อน เอ้ย เอ้ย มา
ช่วงนี้จะไม่เหนื่อยเพราะว่าถ่ายรูปไปอะไรไปจะลืมเหนื่อยเลยแหละ
มาเร็ว
ดูทรงบันไดแล้วเนี่ย ไม่นะ ไม่นะ
นำเลยพี่
ใครจะไม่ได้มาเลยค่ะ
ได้ครับ
เพราะบันไดมันขึ้นทีละคน ใช้กำลังขากำลังแขน กำลังภายใน นั่นแหละสาเหตุที่พามาก่อน เราขึ้นไปถ่ายรูปไปเราไปเรื่อย
เดินขึ้นมา ปีนขึ้นมาเลย
คนถ่ายก็ขยับหนีด้วย
ไปเดี๋ยวตกทำดีๆเฮ้ย
พี่เอาแบบธรรมชาติมั่งไม่ต้องมองกล้องมั่ง
นี่ธรรมชาติอยู่ มันก็ต้องหันมา เงยมาดูข้างหน้ามันสิ
พี่หันมาเร็ว พี่หันมาเร็ววิวนี้ อ๋อ ถ่ายรูปเขาอยู่
โอ้ย
อุ้ย
ใช่ไหมพี่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว30เอง
ฮ่า
นี่แล้วค่ะใกล้ความจริงแล้ว
ชันมาก
ปกติมันร้อนแบบนี้ไหมคะ ร้อนมากเลยค่ะบางครั้งคนตกคออ้วกก็มีนะ พวกเหงื่อออกมากกว่าปกติ คนเหงื่อออกดีคะดี มันเหมือนแบบร่างกายเราเผาผลาญ ใครแบบ
มาได้ เราแข็งแรง
แข็งแรงนะ
อืม
ปกติเขาปีนไปถ่ายตรงโน้น
เดี๋ยวนะ
คุณไม่ต้องไปขึ้นอันใหญ่
ให้ไปทางนี้เลยนะ
เออ
ใช่ค่ะนี่ไปนี่เลย
แล้วก็เดิน ธรรมดา
สั่นอยู่นะ นี่เราจะไปตรงนั้นกันยังไง
ก็เอาแค่ ตรงนี้ จุดเช็คอินจุดแรก
อืม
จุดอะไร
จุดเนี่ย
<laughs>
พิชิตยอดเขาล่องเรือตาหมื่น
นี่แหละค่ะ
อัญมณีแห่งบ้านมุง
อ่า บ้านมุงที่ไหนเนี่ย
แล้ว
บ้านมุงอำเภอ Noen Maprang จังหวัด Phitsanulok
เอ้ย
หมู่บ้านค้างคาว
ไปทางไหนนะคะพี่
เนี่ยค่ะ
เรื่องจริงต้องมา
ถ้าหิวข้าวทานข้าวได้นะคะคนละห่อค่ะ
สวยไหม
ถึงแล้ว จุดเช็คอินแรก
แค่
ลาน
ข้าวเหนียวน้ำพริกอร่อยนะคะ
จุดแค่จุด
แคร่แคร่
ทานก่อนค่ะแล้วค่อย
อุ้ย
ลมตกแล้วค่อยไปเดิน เดินวันนี้ เดินวันนี้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้เราค้างหรอก
พอแล้ว เด็ก ไม่พูดจาอะไรเลยเหรอ
อ้าว กลัวมากตรงนี้ สวยเนาะ
เราอยู่ที่ไหนครับ
อันนี้อยู่ที่ ยอดเขา ไหนสักอย่างจำไม่ได้แล้ว
ล่องเรือตาหมื่น
พี่ถ่ายรูปให้มาก เอาผ้าไปเอาผ้าไป
<laughs>
ผ้าเย็นพี่เขาให้คนละผืน
ก็เขาแบบปีน แถวๆเนี้ยพี่มันจะมีที่ปีนแล้วมันจะมีทางลงไป แล้วก็มันจะมีไต่ขึ้นไป
มันจะเป็นหินแบบนี้ไหม หินมันแหลมมากเลยตรงนั้น เขาจะเรียกผากลับใจ
ทำไม
ผากลับใจคือ
เดินแล้วกลัวอุบัติเหตุ เพราะว่ามันมีลูกค้าใส่เสื้อแขนสั้นไปแล้วล้มใส่หินเย็บ7 เข็มเลย
อืม พี่ก๊อฟ
ตอนนี้เรากำลังจะไปจุดต่อไปกันนะครับ ไปจุดไหนนะ
ประตูเมืองประตูเมือง
ไป
ไป โอ้โห
ไอโบจะนำไปนะครับ
ระวังนะไปด้วย ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้ว
ประตูเมือง
ตรงนี้เขาเรียกว่าประตูเมือง
เมืองพิโลก
<laughs> ตรงนี้เรียกว่าประตูเมืองเราผ่านมาแล้ว
หรือรูครับ
แล้วก็ผ่านมาก็เจอวิวนี้
รูผ่านช่องเขา
อันนี้คือนอแรด เดี๋ยวนะ นั่น
ไหน
ในกล้องคือตรงไหนวะ
จิ้มไม่ถูก
<laughs> ในกล้องคือตรงไหนวะ
ตรงแถวนี้
ที่มีคนปีนอยู่อ่ะ
นั่นไงแถวนั้น
นี่แหละ
โอ้ยนั่นไงโนแรดอ่ะ โอ้ยเย่อย่างเท่ ไปเด็กไป
คมจ้ะ
แค่ตรงนี้ไม่รู้จะนั่งตรงไหนเลยค่ะ
นั่งยังเจ็บ
อันนี้คือผากลับใจ
แต่เราจะกลับแล้ว
แบบว่ากลับดีกว่าเจอแล้วก็กลับดีกว่า
เฮ้ย
เอาพูดดิ
ผากลับใจครับ แต่เรากำลังจะกลับแล้ว
อืม <laughs> มา อะไรเนี่ย <laughs> ไป
ไปกันหมดแล้วลูก
อุ้ย อุ้ยเรายังไม่ได้จ่ายตังค่านี้เลยอ่ะ
โอ้ย หนูก็ยังไม่ได้จ่าย
<laughs>
นี่เราทานข้าวอยู่นะครับ
เดี๋ยวเขาลงไปรอ
ตอนนี้เวลา 6:30ใช่ไหม
ใช่ เขาจะมีข้าวเหนียวหมูให้ แล้วก็มีไข่ต้ม มีน้ำพริก
น้ำพริกอะไร
น้ำพริกอะไรไม่รู้จะใส่ปลาร้าด้วย
น้ำพริกสับ น้ำพริกหมูสับ
สวยงามตามท้องเรื่อง
ในกินข้าวนะครับ 6:30กินข้าวกับ่ดูพระอาทิตย์ตก
ใช
ใช่ไหม
ใช่ กินโอวัลติน
แต่งอยู่ที่นั่นมันก็ไปดูแล้ว
ใช่
ไม่ไปไหนรัสเซียใช่ไหม
ไป
นางยังไม่ได้ไปไหนนางไปไหน นางไปใบข่าน
นั่นไง
หวานเจี๊ยบ
ตอนแม่งสวย
โอ้ตายเลยนะ
หนาวไปว่ะ
เด็ก
-10ไม่มีฮีเตอร์ไม่ไหวแล้วนะ
เขาจะรีบออก หลังค่อยมีทำไม ออดก็จะคือว่าอย่างไร เขาก็รู้นะ ถ้าเขาไม่รู้จักเขาเขาเป็นโผล่ตรงนี้เขาจากไปแต่เขาใช่ไหม โอ้ย
ตอนนี้เรากำลังลงกันแล้วนะครับ กลับบ้าน
เหมือนไม่เคยมาทางนี้เลยอ่ะ
มาทางนี้ดิคะ เรียกขวัญตัวเองกลับบ้านมันก็ได้งั้นเราจำทางเข้าบ้านถูกไหมเนี่ย
เล่าให้คนอื่นฟังได้ฉันที่มาแล้ว
โบ
จบ story เลยนะ
จะถึงแล้วนี่ โบกมือสิ นั่นแน่ พอแล้ว คุณระวังเขาชนด้วย
อืม พี่ลงไป พี่ก้มไปเลย แสงมัน
ตอนนี้เราลงมาได้ครึ่งทางนะครับ พี่โบเป็นไงบ้าง
คันหูยุงกัดยุงกัดหู
นี่คือทางที่เราจะ ไปกันต่อ
พี่ ไม่ต้องเอาไฟส่องมันจะยิ่งไม่เห็น
อย่าเพิ่งดูทางก่อน
ถึงแล้วนะคะ พี่ไฟเขามันไม่ตั้งไหมพี่ดูให้หน่อยดิ
ตั้ง
หรอ มันเหมือนไม่เห็นไฟเลยอะ ถึงแล้ว
มือหนูต้องทำ
ถึงแล้วโอ้ยขอบคุณนะ
เห็นไหม
ถึงแล้ว
ถึงไหน
ถึ
เอางง
งตีนเขาแต่ยังไม่ถึงที่
พอแล้วคิดไม่ออกแล้วตอนนี้เราถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ของตัวเอง
ด้านล่าง
ใช่
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้เราอยู่ที่ป่า
<laughs> สวนยาง
น่าจะป่ายางกำลังเดินกลับ เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก